ฮัลโหลสวัสดีครับใครเอ่ยฮัลโหลนี่ใช่เบอร์หนึ่งหรือเปล่าคะใช่ครับอันนี้ใครเหรอพอดีเราไม่ได้เบมเบอร์ไว้อะไรกันแอบยังไงจำเสียงไม่ได้หรอเออแกว่าไงอ่ะคือเค่ยอยากจะถามว่าแกอยู่คอนแก่นไหมอ่ะเราผ่านมาร้านเกมบ้านแกเห็นป้ายมันติดว่าให้เช่าอยู่พอดีตอนนี้กุญแจบ้านมันอยู่กับเราอ่ะไหนเราขึ้นคอนแกนไปเปิดบ้านให้แกดูก็ได้นะหนึ่ง พอใจะอะไรนะหรือเปล่าก็ไม่ยหนึ่งอยากทำทรงได้ปะแกชื่อแอนใช่ปะแกเคยรู้จักชื่อเราด้วยหรอทำไมจะไม่รู้จักอ่ะทางห้องเราเกือบตกคณิตเพราะแม่แกอเออหนึ่งเราลองทำหนังสั้นเอาไปฉายงานปัดชิมไหมเอาเบื่อยากดีดีไปโซ่ขัดกันคัดกันลองเทือเสียงสูงกลางตำ่ำรอสัอมภาษณ์แอนเดอร์นี่แหละแอนเดอร์แอนเดอร์แอนเดอร์ เหมือนตั้งโมตั้งโมตั้งโมเลยโคตรน่าเกลียดทำโปสเตอร์อยังกะจำฉายที่แฟรี่เา้าเคยได้เนาะทำเงี้ยกะหรือจีบหรอเปล่าจ้าเราแค่อยากช่วยแกจริงๆอ,ะอ่ะกี่ปีนะสิบห้าปีปะสิบกว่าปีอ่ะทำไมาที่แกอรอคำตอบจากเรา